สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้มาพบพ้อกับน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าดีใจหลายเนาะมื้อนี้ก็น้องหุ่มเองก็บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้ก็อยู่พักผ่อนมื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษมื้อหนึ่งเนาะ <laughs> น้องหุ่มเองก็ได้ถูกเลข <laughs> ถ้าเป็นไทยเนาะเพิ่นก็จะว่าลอตเตอรี่นั่นเองเนาะถูกลอตเตอรี่แต่ว่าน้องหุ่มก็ได้ถูกเลข เลขสองตัว <laughs> ถูกหวยสองตัวเนาะ ที่ผ่านมาเนาะน้องหุ่มกะบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อเนาะ <laughs> น้องหุ่มกะซื้อครั้งแรกนี่แหละกะบ่คิดว่ามันจะถูก <laughs> น้องหุ่มกะได้ขอบ่าวเหนือเนาะให้เราไปส่งอยู่ในเมืองเอาเงินแน่เราก็ว่า โดยไปกะไป แต่ว่าน้องหุ่มกะบ่ได้บอกบ่าวเหนือเด้ว่า <laughs> ว่าน้องหุ่มถูกเลขเนาะ <laughs> น้องหุ่มกะได้ขอบ่าวเหนือว่าบ่าวเหนือไปส่งน้องหุ่มอยู่ในเมืองแดน้องหุ่มกะได้บอกบ่าวเหนือแบบนี้บ่าวเหนือบ่าวเหนือก็ว่าไปกะไปมื้อนี้กะว่างกะบ่ได้ไปไส น้องหุ่มกะ เฮ็ดเป็นถ้าเซอร์ไพรส์บ่าวเหนือ <laughs> น้องหุ่มกะเอาเป็นความลับ <laughs> กะบ่ได้บอกบ่าวเหนือเนาะไปไปจังไดเขาก็ไปหาบ่าวเหนือแล้วก็ไปในเมืองกันเลย นี่พี่น้องเห็นบ่าวเหนือแล้ว เอ้ยสบายดีบ่าวเหนือ
โดยสบายดีนะผมสบายดีทุกคนเด้อ
โดย
เออ อันไหนสิพาไปใส่แท้
น้องหุ่มว่าจะขอบ่าวเหนือให้บ่าวเหนือไปส่งน้องหุ่มอยู่ในเมืองแด้
ส่งเฮ็ดหยังอยู่ในเมืองส่งซื้อหยังน้องหุ่มจะไปซื้อหยังฮะ
อ๋อ กะบ่ฮู้เทื่อกะไปในเมืองก่อน
ไปในเมืองก่อนจึงบอก
<laughs> แม่นแหละ
โอ้บ่บอกบ่เนื้อบ่ไปส่งนะ
เอาไปนะ
ไปน้องหุ่ม บ่ได้บอกจุดประสงค์ว่าน้องหุ่มสิพาไปหยังน้องหุ่มก็ต้องบอกจุดประสงค์ก่อนแม่บ่เนื้อสิพาไปบางเทื่อน้องหุ่มพาบ่เนื้อไปขโมยหรือว่าไปลักของคนอื่นซะเฮ็ดจังได๋ถึกอนาตำรวจจับ
น้องหุ่มกะมีข่าวดีได้มื้อนี้นะ
ข่าวดีหยัง
น้องหุ่มกะได้ถูกเลขเด้
ถึกเลข
<laughs> แม่นแหละ
<laughs> แน่ตัวแหละ
ความจริง
ความจริง
แม่นแหละน้องหุ่มก็เลยถูกเลข
นี
เลขที่เฮาซื้อวันจันทร์หั้นนะ
่ ตัว ถึกมันผมซื้อมื้อนั้นนี่ตัวถึก
แม่นแหละแม่น
อ่า
บ่เนื้อบ่เชื่อน้องหุ่มได้บ่
บ่เชื่อเนาะเบาเนื้อบ่เชื่อว่าน้องหุ่มสิถึกเลขบ่ว่าถึกเลขเบา
ถึกแท้
เบาเนื้อก็ ซื้อแต่ว่าบ่ถึกมื้อนั้นซื้อนำกันเด้คิดว่าอันน่ะบ่ถึกงูน้องหุ่มว่าสิถึกตัวแล้ว
น้องหุ่มก็ได้ซื้อ สองพัน
สองพัน
แม่นแหละเด็กสองตัว
อ๋อสองตัวถึกแท้ๆในนี้
แม่นแหละ
อ่าบ่ค่อยแน่ใจมันได้นะ ไปยันเปลืองน้ำมันเต้เสียน้ำมันรถซื่อๆเต้
ไปนะ ไปในเมืองค่อยหูกัน
<laughs>
ค่ะน้องหุ่มตัวน้องหุ่มค่อยเลี้ยงน้ำปั้นให้เบาเนื้อ
ซุ ตัวแล้วจึงเลี้ยงหรือว่าได้แล้วจึงเลี้ยงบ่
ได้โอ้
ได้จึงเลี้ยงน้ำปั้นบ่เนี่ยเอออย่าลืมนะสมมุติบ่ตึกนี่จะได้เสร็จแหละ
แม่นแหละ บ่ถึกกะติดหนี้ก่อน
ติดหนี้
ซื้อถึกมื้อหน้าแล้วค่อยเลี้ยง
เอ้ยเนาะ ไปเสื้อก็เสื้อซะนะแต่ว่าบ่ไปฮอดตัวจริง อันน่ะบ่มีแล้วมันเสร็จแล้วสิปะน้องหุ่มอยู่ในเมืองนี่บ่าวเนื้อสิกลับป่าเด้
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้จังนั้นน่ะ
<laughs> เห็นบ่ได้ ไปซะนะ
ไป
<laughs> เบิ่งน้องหุ่มสิมาเอาเงินให้พี่น้องไงเบิ่งเงิน อ่า
มาตองกันเลย
มาเอาเงินน่ะน้องหุ่ม
แม่นแหละ
อ่ามื้อนั้นซื้อน้ำเอื้อยนี่เต้
แม่นแหละน้องคงว่าน้องคงถึกเรียกบ่เหนื่อยยังบ่เสือน้อง
<laughs> ว่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยคิดว่าน้องหุ่มตัวโหสุดท้ายมันแท้เด้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อ่ามานี่เนอะ
ว่า <laughs> บุญ พี่น้องโอ้หมานเนาะ
สามแสน
อ่าตัวคิดว่าน้องหุ่มบ่ยอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแม่นแท้เด้พี่น้องเอ้ยสิได้ ตอนนี้สิได้กินน้ำปั่นแท้เด้เนาะแม่นบ่
ได้
อ๋อน้องหุ่มน้องหุ่มสิเลี้ยงน้ำปั่นให้เบาเนื้อซอง อ่าอิหยังซองเอิ้นว่าซองหยังซองตุกบ่ <laughs> ซองจอก <laughs> ซองจอกซองตุกใหญ่ไกลเนาะ <laughs>
บ่เหนื่อยกินหมดติ
เออหมดบ่มันก็ บ่มันก็จำเป็นจะกินแหละเนาะจังได๋ก็น้องหุ่มถึกเลขเด้เฮ็ดจังได๋น้องหุ่มเลี้ยงเด้เออ
ไปซะนะ
ไปเลี้ยงเด้
แม่นแหละ
เออไปพี่น้องตอนนี้น้องหุ่มเพิ่นก็ได้รับเงินเหล็กเป็นที่เรียบร้อยเด้พี่น้องเอ้ยก็น้องหุ่มเพิ่นก็สิพาบ่าวเนื้อไปเลี้ยงอันน้ำปั่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอ่าว่าสิเลี้ยงบ่าวเนื้อซองจอกเพิ่นว่าบ่แม่นซองตุก <laughs> ฝนเนาะ อ้าฝนมาพี่น้องเอ้ย น้องหุ่มเพิ่นว่าสิไปเลี้ยงน้ำปั่นเพิ่นฝนตกซำบัดนี้ <laughs> น้องหุ่มถึกเลขฝนตกพี่น้องเอ้ยป้าเริ่มแม่นง่าย น้องหุ่มเพิ่นว่าสิพาไปเลี้ยงน้ำปั่นบ่อเนื้อเพิ่นว่าถึกเลขพี่น้องอ่านี่ สิได้กินน้ำปั่นน้องหุ่มบัดนี้แหละพี่น้องเอ้ย กินน้ำปั่นฟรี เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยลืมเว้าเลยลืมถาม
เงิน
เงินเงินได้เท่าไหร่
สามแสน
สามแสนเงินบาทก็เท่าไหร่เบิ่ง สามแสน ประมาณหกร้อยเนาะ หกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยอ๋อ
แล้วก็ดีใจดีใจหลายเนาะ
ดีใจหลายก็สมามันทึกหลายเลยเนาะบ่เคยทึกกันวะ
แม่แม่
<laughs> นี่สิเลี้ยงน้ำปั่นพี่น้องนี่ น้องหุ่มเพิ่นว่าสิเลี้ยงน้ำปั่นบ่าวเหนือพี่น้องเอ้ย
มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำปั่นละ มาหาน้องหุ่มกับเบ้าเหนือน้องหุ่มจะเลี้ยง
<laughs> เลี้ยงฟรีมื้อนี้เนาะ
แม่นละ
อ๋อพี่น้อง
โดยเฉพาะมื้อนี้
<laughs> กายมื้อนี้ที่ว่าอันน่ะของไผของมัน <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดวางก็คือว่าพี่น้องเอ้ยมาได้มื้อนี้เนาะน้องหุ่มเพิ่นสิเลี้ยงพี่น้อง หกร้อยบาทพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นได้หลายเด้พี่น้องเออ สิเลี้ยงหกร้อยบาทเพิ่นสิเลี้ยงหมดเลยเนาะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮามามื้อนี้เพิ่นว่าพี่น้อง เอ่อผู้ใด สิมาก็ฮีบมาเด้เอ่อกายมื้อนี้เพิ่นว่าสิบ่เลี้ยงพี่น้องเอ้ยนี่ นำปั่นกันแล้วแหละพี่น้องอ่า นี่ เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้เอาเอา <laughs> จะได้จ่ายเพิ่มเลย แต่เฮ็ดของเขาตกก็สิได้จ่ายเพิ่มเลยเจ้า
ขอบใจ
เออมา ลองเบิ่งสดชื่นน่ะ <laughs> เอาซ่องเลยอ่ะอันหนึงอ่ะ
เอาซองยันเราเนื้อกินบ่หมด เราน่าจะเอาทิมกันทาม
<laughs> เอากลับบ้านก็ได้ <laughs> อืม
ไปบ่เนื้อจะไปซื้อขนมไปตอนน้องสาวแล้วก็ซื้อผักมาตอนแม่ซื้อผักซื้อมี
ฮะ อ๋อสิไปซื้อขนมตึมมาตอนน้องสาวแม่นบ่
แม่
ซื้ออ่าผัก มาตอนแม่ตึม บ่ได้ซื้อซีนมาตอนแม่
บ่ขายเต้ตอนแรง
<laughs> โลเท่าไหร่ ห้าสิบ อ๋อ นี่ปลาพี่น้องนี่ก็จะเป็นปลานิล อืม น้องหุ้มมาจากโล โลเดียว เอาจากสิบโลไป
มีบนปะ
<laughs> บ่มีวันปลา ปลาเฮือนนี่ <laughs>
เอาละเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้น้องหุ่มกะกลับน้องหุ่มกับเบาเหนือก็กลับมาฮอดบ้านเสถียรพอยแล้วเนาะโอ้ยฝนตกความแฮงเนาะฝนตกตามทาง <laughs> สำหรับคลิปไปเอาเงินอยู่เมืองในมื้อนี้เนาะน้องหุ่มก็จะมีเพียงส่ำนี้เนาะก็บ่หลายเนาะก็ได้แต่สามแสนเนาะสามแสนกีบ <laughs> นั่นเองเนาะบ่แม่นสามแสนบาทเนาะหุ่มก็ได้ซื้อปลามาตอนแม่มาตอนน้องสาวเนาะก็ซื้อขนมมาให้น้องสาวเนาะก็คือว่าหั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะการซื้อเลขการเล่นพนันก็บ่อยากให้เล่นหลายเนาะก็บ่อยากให้ซื้อหลาย มันเฮ็ดให้เราบ่มีเงินเนาะมันเฮ็ดให้เราติดเนาะ <laughs> ลิ้นก็ลิ้นน้อยได้เนาะน้องหุ่มเองก็บ่คิดบ่ฝันว่าตัวเองจะถูกเลขเนาะเพราะว่าน้องหุ่มเองก็บ่เคยซื้อเนาะก็ซื้อมาครั้งแรกนี่ก็บ่คิดบ่ฝันว่าจะถูกเนาะ <laughs> แต่ว่าก็ดีใจเนาะก็ดีใจหลายที่ได้ถูกเลขในครั้งนี้ ต่อไปก็อยากให้ถูกอยู่เนาะ <laughs> ย้านอยู่บ่ถูกนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปไปเอาเงินอยู่ในเมืองมื้อนี้น้องหุ่มก็จะมีเพียงส่ำนี้เนาะคันผู้ใดได้เบิ่งได้ชมก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องหุ่มได้เด้อเพื่อน้องหุ่มจะเอาคลิปดีๆเอาบรรยากาศดีๆมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย